วันนี้ผมกะว่าจะต้องสร้างแล้ว โรงงานผลิต diamond ส่วนตัวเนาะอ๋ออ๋อ เป็นรายการใหม่ บอกหมดเลยนะครับว่าปลาอะไรอยู่ไหนเวลาเท่าไหร่อ่าโอเค เจ๋ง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 ว่ะ อ่า อันนี้ก็ทำแปลนไว้นะครับ ให้พี่โรบินมาสร้างเป็นโรงผลิต diamond เนาะในอนาคต ใช้หินโกบา โอ้ สร้างได้ไหมเนี่ย <laughs> โกบาแล้วก็ใช้หิน โอเคใช้เยอะมากอะ่ะ เก็บไปตรงนี้ก่อน ต้องใช้เป็นร้อยเครื่องนะครับ เพราะว่าหนึ่งโรงมันร้อยสามสิบเจ็ดเครื่องนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน่อยนะครับ การที่จะสร้างโรงหมักนะครับ อ่า เช็คกับพี่โรบิน ต้องให้พี่โรบินสร้างให้นะครับผม อ่า ตอบรับไม่เป็นไรเราแค่จะเช็คนี่เฉยๆก่อนนะครับ เป็นชาย ชาย ชายนะครับผม สร้างไว้สำหรับหมักนะครับ หรือทำอะไรก็ได้เป็นโรงเก็บของขนาดใหญ่นะครับ อ่า ต้องสร้างก่อนนะครับ ต้องสร้างนี้ก่อนก็ใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน จี นะครับ วูดนะครับ ไม้สามร้อยนะครับ คือเป็นโรงเก็บของ สร้างนี้เสร็จปุ๊บเราก็อัปเกรดนะครับผม ให้เป็นขนาดใหญ่นะครับ ก็ใช้เงิน สองหมื่น จี นะครับ ไม้ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ หินอีก สามร้อย นะครับ ให้เป็นโรงขนาดใหญ่นะครับผม เป็นโรง โรงเก็บของขนาดเล็กเนาะ ได้ไม่เท่าไหร่ต้องไปอัปเกรดเพิ่มนะครับ อ่า นี่นะครับ ไปอัปเกรดเพิ่ม โอเคสวัสดีครับพี่โรบิน นี่นะครับ นี่นะครับ อัปเกรด ไม้ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็หิน สามร้อย นะครับ แล้วก็เงินอีก สองหมื่น จี เนาะ ไป อัปเกรดกัน อัปเกรดก็หนึ่งวันนะครับผม อ่า อืม อัปเกรดให้เรียบร้อย ฝากด้วยพี่โรบิน <laughs> เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้เป็นไฮไลท์ด้วยแล้วกันนะ เผื่อเพื่อนๆได้เข้ามาดูนะครับ อ่า อัปเกรดเสร็จพอดี สวยสวยสวย วางเลยครับ วางคล้ายๆกับถังหมักอ่ะ <laughs> อืม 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 โรงผลิตไดมอนด์ส่วนตัว นี่ครับ แนะนำว่าเป็นเพชรนะครับผม ราคาดีสุดละ อืม จัดไป เดี๋ยวค่อยๆเพิ่มไป ก็หนึ่งโรงก็สาม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดอันนะครับ วางไป อืม ใส่ไปให้ครบ คอยจัดการ เอ้า อืม อืม โอเค อืม ยาวๆไป ไปหาเรซินข้างล่าง อืม อืม ค่อยๆจัดไป เอ <laughs> ไม่ค่อยได้ขายอะไรนะ ขายอันนี้ โอเคครับผมสำหรับการสตรีมสดในค่ำคืนนี้ก็ขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมแล้วก็พูดคุยกันนะครับ แล้วเจอกันกับการสตรีมสดครั้งต่อไปครับผม แล้วเจอกันครับ ขอบคุณมากครับผม